สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 21 ตุลาคม 2562 นะครับ ผมอยู่ที่อาคารธัญญาปาร์คนะครับ ก็ พาภรรยามาทำพาสปอร์ตนะครับ ซึ่งก็ถ้ามาตั้งแต่เช้านะครับ เขาก็จะมี เก้าอี้นั่งคิวให้นะครับ เป็นแถวนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะให้เรา ต่อคิวนะครับ ตั้งแต่ประมาณ 8:10 น.นะครับ เนี่ยครับ ขึ้นไปที่ชั้น E อาคาร E นะครับ ชั้น 2 นะครับ แล้วก็ค่อยๆไปทีละคนนะครับ จริงๆผมมีการจองออนไลน์มาแล้วนะครับ แต่เนื่องจากมาเร็วนะครับ ก็เลยคิดว่าเข้าคิวทำน่าจะเร็วกว่า เพราะว่าถ้าจองออนไลน์นะครับ จะได้ทำประมาณ 9:15 นะครับ และก็จากประสบการณ์ที่เคยทำจองออนไลน์มานะครับ มัน เกิดปัญหาอะไรไม่ทราบ เพราะว่าการจองออนไลน์มาก็ยังต้องไปเอาบัตรคิวอยู่ดี ก็ต้องไปเข้าแถว เข้าคิวเพื่อที่จะเอาบัตรคิว นะครับ อันนั้นคือประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็งงกับว่าการทำออนไลน์ จะต้องไปออกบัตรคิวอีกก็ ประสาทดีครับ คราวนี้ก็เลย ให้แฟน ต่อคิวเข้าไป น่าจะไม่ช้า นะครับ ตอนนี้ก็เข้าไปประมาณ 8:10 นะครับ 15 นะครับ 8:15 นาที เดี๋ยวจะดูว่าจะออกมาสักกี่โมงนะครับ <coughs> ก็ คิวไปหมดแล้วนะครับ ทยอยไปหมดแล้ว นะครับ อันนี้เป็นคิวพิเศษนะครับ เพราะว่าจริงๆสำนักงานน่าจะเปิดประมาณ 8:30 นะครับ หรือ 9 โมงนะครับ อันนี้ก็ทยอยเก็บ เก้าอี้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดิน ไปอาคาร E นะครับ จะเดินไปอาคาร E นะครับ สำนักงานทำพาสปอร์ต หนังสือเดินทางโซน E นะครับ อันนี้เขาน่าจะเดินกันไป ไม่แน่ใจว่าขึ้นลิฟต์หรือเปล่านะครับ อ๋อ นี่เขาปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ยังให้เข้าหรือเปล่า นี่ครับ คือเดินเข้ามาตรงนี้นะครับ โอ้ อาคาร C ตรงนี้มีชั้น เชสเตอร์นะครับ นี่เราเข้ามาอาคาร E นะครับ ซึ่งเป็น อาคาร ที่เป็นโซนร้านค้านะครับ ที่เป็นโซนร้านค้า เดินออกมาจากอาคาร E ชั้น 2 นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเดินขึ้นนะครับ ก็คือจะไปตรงจุดนี้นะครับ ก็คือ ชั้นตัวนี้เป็น อาคาร E เป็นอาคารแฟชั่นชั้น G นะครับ อันนี้เราจะไปก็คือชั้น 2 ก็คือข้างบนนี้นะครับ ข้างบนนี้นะครับ โดยที่เราสามารถที่จะขึ้นลิฟต์ไปก็ได้นะครับ
ขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น P11 ก็จะถึงสำนักงานครับ ที่ชั้นนี้เราสามารถไปสำนักงานพัฒนา ธุรกิจการค้าและศูนย์อาหารได้ด้วยครับ พอออกจากลิฟต์ก็เลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปที่อาคาร E ได้เลยครับ หลังจากเข้าประตูมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอร้านกาแฟเมสโซอยู่ด้านขวานะครับ แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์อยู่ด้านซ้ายนะครับ เราจะเห็นว่ามีคนต่อคิวอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งคิวแรกๆก็จะมาจากคนที่ต่อคิวก่อนด้านล่างนะครับ โดยแถวนะครับจะแยกเป็น2ฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งที่จองออนไลน์ด้านขวา ฝั่งที่ไม่จองออนไลน์จะเข้าคิวด้านซ้ายครับ หลังจากเราได้บัตรคิวเรียบร้อยนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้จองออนไลน์มานะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องมากรอกเอกสารตรงนี้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็นั่งรอ เรียกคิวได้นะครับ
ขั้นตอนการทำหนังสือเดินทางคือ คุณต้องรับบัตรคิวนะครับ รับบัตรคิว ซึ่งถ้าเกิดจองออนไลน์มาก็จะมีแถวหนึ่งนะครับ แล้วก็วัดส่วนสูงนะครับสำหรับคนจองออนไลน์จะไม่ต้องกรอกข้อมูลนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วก็ไปทำรายการก็คือรอเรียกคิวนะครับ แล้วก็ชำระค่าธรรมเนียมครับผม อันนี้การส่งพาสปอร์ตสามารถส่งผ่านไปรษณีย์ไทยได้นะครับ ค่าบริการ 60 บาทนะครับ จะส่งเร็ว นะครับ แต่ถ้าส่ง 7 วันก็คือ 40 บาทนะครับ ผมแนะนำ 60 บาทเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็น ประชาสัมพันธ์นะครับ ถ้าเกิดงงๆ ไม่เข้าใจก็มาทำตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ คิวไปที่ A14 แล้วครับของภรรยาผมนะครับ จองออนไลน์ด้วยมารอคิวด้วยก็เป็น A12 นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะทำเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิด คนที่มารอรับนะครับ ก็สามารถที่จะนั่งเล่นอยู่ที่เมสโซได้นะครับ เมสโซนะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดี นะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับตอนนี้ก็คือ ATM ครับเดี๋ยวดู ATM จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวเดินไปดูกันว่ามีอะไรบ้างฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะมี ATM นะครับ ซึ่งเป็น ATM ของแบงก์กรุงเทพนะครับ ออมสินแล้วก็ไทยพาณิชย์อยู่ชั้นนี้ได้เลยครับก็ ถ้าเกิด จะกดตังค์นะครับมากดที่นี่ได้นะครับ แล้วก็ส่วนที่หน้าท็อปก็จะมี ธนาคารไทยพาณิชย์ครับผม ครับเราก็มาดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับทวนนะครับ ช่องออนไลน์เนี่ยครับก็คือรับบัตรคิวที่1นะครับ รับบัตรคิวที่ช่อง1นะครับ ส่วน ที่ไม่ออนไลน์นะครับจะรับบัตรคิวที่ช่อง2 3 4นะครับ แต่จริงๆเนี่ยผมก็แอบงงนิดนึงก็คือว่า คนที่ไม่ออนไลน์นะครับกลับว่า ได้บริการ3ช่องโอเคไหมแต่คนที่ออนไลน์จะได้บริการช่องเดียวเผลอๆแถวที่ออนไลน์ครับจะช้ากว่าอีกนะครับแต่ข้อดีคือไม่ต้องกรอก เอกสารใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นข้อมูลนะครับย้ำไว้เลยนะครับคนที่จองออนไลน์ก็ยังต้องมารับบัตรคิวอยู่ดีนะครับ ขอให้มาเช้าๆเลยนะครับแต่จองออนไลน์คุณจะได้ คิว ก่อนชาวบ้านเขานะครับ
สำหรับคนที่หิวนะครับ แล้วก็ดูแล้วว่าคิวถ้าจะนานนะครับ ก็สามารถมาทานอาหารที่นี่ได้นะครับ โดยสามารถที่จะดูเลขคิวได้ที่จอนี้นะครับ ซึ่งนะครับในคิวก็จะบอกว่า หมายเลขนี้นะครับ เข้าทำพาสปอร์ตที่ช่องไหนนะครับ ซึ่งพอใกล้จะถึงคิวนะครับ เราก็สามารถที่จะเดินกลับไปได้นะครับ โดยที่มันไม่ไกลมากนะครับ จากจุดนี้นะครับ เราจะเห็นจุดทำพาสปอร์ตเห็นไหมครับ เดินไปแป๊บเดียวเองนะครับ จะเห็นว่ามันใกล้มากนะครับ ก็เดินไม่น่าจะนาน แป๊บเดียวก็น่าจะถึงนะครับ ก็แนะนำนะครับ สำหรับคนที่หิวนะครับ ก็เดินมานิดนึงนะครับ อยู่ชั้นเดียวกันนะครับ ในนี้ก็มีร้านอาหารหลากหลายนะครับ ที่นั่งเพียบเลยนะครับ แล้วก็มีจอสำหรับดูด้วยครับ
นะครับก็ทวนอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่เดินทางมาด้วยรถประจำทางนะครับป้ายรถเมล์ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้านะครับก็อาจจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับลงตรงนี้เราก็เดินเข้ามานะครับถ้ามาเช้าหน่อยก็มารอคิวตรงนี้ก่อนได้นะครับ นะฮะ แล้วก็พอถึงเวลานะครับประมาณ 8:15 เขาก็จะให้ขึ้น เดินขึ้นมาชั้นนี้ครับ นะครับมาเข้าตรงจุดนี้นะครับ นะครับนี่ครับจากที่จุดที่รอคิวนะครับ เข้าจุดนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่มารถยนต์นะครับ ก็มาจอดรถนะแนะนำให้จอดที่อาคาร P นะครับ แล้วขึ้นลิฟต์มาที่ชั้น 11 นะครับ ขึ้นที่ชั้น 11 นะครับ ก็เข้าประตูนี้ได้เลยนะครับ เข้าประตูนี้ได้เลยนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำพาสปอร์ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่นานเลยนะครับ ยิ่งคนจองออนไลน์นะครับ ก็ จะได้คิวเร็วกว่า แต่ย้ำนะครับ คนที่จองออนไลน์ยังไงนะครับ ก็ ต้องมารับคิวก่อนถึงเวลานะครับ ยังไงก็ต้องมารอคิวอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาเนิ่นๆเลยนะครับ มาเนิ่นๆ หรือมาเช้าเลยก็ได้ครับ จองแล้วก็ มารับคิวอยู่ดีครับ ต้องมาต่อแถวครับ ถึงจะทำออนไลน์นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวต้องขอตัวไปทำงานต่อแล้วนะครับ สวัสดีครับ